สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ทรายจากจุฬาติวเตอร์ค่ะ จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการสอบ GED ที่น้องๆ หลายๆคนเนี่ยสงสัยแล้วก็สอบถามกันเข้ามาค่ะ วันนี้รับรองว่าเคลียร์แน่นอนค่ะ สำหรับ GED Social Studies นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สามสิบห้า ข้อ ให้เวลาทำถึง เจ็ดสิบ นาทีด้วยกัน เท่ากับว่าน้องๆ มีเวลาทำข้อละ สอง นาทีค่ะสำหรับคอร์ส GED ของจุฬาติวเตอร์ของเรานะคะ จะมีอยู่ สาม รูปแบบด้วยกันค่ะ แบบแรกนะคะจะเป็นการเรียนสดแบบรับรองผลค่ะ ซึ่งอันนี้น้องๆ สามารถที่จะเลือกมาเรียนที่สถาบัน หรือว่าเรียนสดออนไลน์ก็ได้นะคะ โดยครูผู้สอนเนี่ยจะเป็นคุณครูพี่เปิ้ลค่ะ ผู้ก่อตั้งจุฬาติวเตอร์ของเรานั่นเองค่ะ แบบที่สองนะคะ ก็จะเป็นการเรียนคอร์ส GED แบบตัวต่อตัวค่ะ อันนี้เนี่ยน้องๆ สามารถที่จะนัดวันแล้วก็เวลาที่สะดวกกับติวเตอร์ได้เลย รวมถึงอยากจะเน้น part ไหนก็สามารถจะแจ้งติวเตอร์ได้เช่นเดียวกันค่ะ และแบบที่สามนะคะคอร์ส GED ที่เป็นในรูปแบบของวิดีโอค่ะ อันนี้เนี่ยสามารถที่จะสมัครแล้วก็เริ่มเรียนได้เลยตามวันแล้วก็เวลาที่น้องๆ สะดวกได้เลยค่ะ สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่มีคำถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับคอร์สของเราเนี่ย ก็สามารถมาได้ที่แอปเขียวนะคะ พิมพ์ จุฬาติวเตอร์ได้เลยค่ะ